นิชา ทีก้า ลูก ค่ะแม่ ทำอะไรกันอยู่เนี่ย ก็ วาดรูประบายสีไงคะ เล่นสติกเกอร์อยู่ อ๋อ แล้วนิชาทำอะไรอยู่จ๊ะ เล่นเกมค่ะ อ๋อ แม่เนี่ยเล่นโทรศัพท์อยู่ อุ้ยมีคนโทรมา สวัสดีค่ะ เอ๊ะอ้าววางแล้วซะงั้น อะไรเนี่ย โทรมาก็วาง นิชาลูก เดี๋ยวอีกไม่กี่วัน อีกไม่กี่สัปดาห์ อีกไม่กี่สัปดาห์เลยล่ะ สัปดาห์หน้าแล้วด้วยสิ หนูจะสอบปลายภาคแล้วนะลูก ฮะ สอบ อ้าว อ้าว นึกว่ารู้นานแล้วเพิ่งรู้เหรอ ใช่ค่ะแม่ มีสอบอ่ะเนี่ย สัปดาห์หน้า ใช่แล้ว ครูไม่ได้บอกเหรอ ครูน่าจะบอกแต่หนูไม่ได้ฟังมั้งคะ อ้าว ไปอ่านหนังสือเลยลูก ปิดเกมเลย เอาแล้ว สอบวิชาอะไรบ้างคะ สอบทุกวิชาสิจ๊ะลูก เอาอุ้ยทำไงดีทำไงดีโอ้ยอีกไม่กี่วันแล้วไม่กี่สัปดาห์แล้ว รีบอ่านก่อน โอ้ยแม่หนูเหนื่อยสุดๆเลยอะ หนูเพิ่งตื่นตอนไปโรงเรียนหนูก็ไปแต่เช้าหนูกลับมาบ้านก็ ง่วงนอนแล้วแม่ ทีหลังเนี่ยตื่นใจสายหน่อยได้ไหมอะ ไม่ได้ต้องไปโรงเรียนเช้าๆสิลูก แต่หนูง่วงไม่ไหวแล้วอะแต่หนูต้องอ่านด้วยอะถ้าหนูไม่อ่านเนี่ยก็สอบตกเลยทีนี้ไม่มีความรู้เลย ตอนเรียนเนี่ยเรียนไปแล้วก็ไม่ได้ฟังครูเลย พี่นิชาสู้ๆนะ เอา ชีก้าเป็นกำลังใจให้ ชีก้าน่ะไม่ต้องอ่านหนังสือ วันๆอ่านแต่หนังสือการ์ตูนค่ะพี่ ถึงแม้จะอ่านไม่ออกก็ตาม ดูแต่ภาพค่ะ แหมทีก้า ทีก้าก็ต้องอ่านเหมือนกันน่ะ เดี๋ยวทีก้าก็มีสอบแล้ว ว้ายเดี๋ยวทีก้ามีสอบอีกสามวัน พี่ชาสัปดาห์หน้า ตันตันเน่เอาแล้ว ทำไงดีอ่านอะไรก่อนดีอ่ะ อ่าน A B C D ด่วนจีไปรษณีย์แจนเลย A B C D E F G โอ้ยจำไม่ได้แล้วเนี่ย เอาทีนิชานิชานิชาหลับแล้วเหรอลูกตื่นตื่นตื่นจ้า เอาเหรอหลับเหรอเนี่ย <laughs> ฮีตกใจหมดเลย <laughs> พี่นิชาที่แกจำ เอ บี ซี ไม่ได้ โหน้องก็น้องไม่อ่านหนังสือจำเข้าเลย อ๋อยตั้งหลายหน้าอ่านหน้าหนึ่งถึงห้าร้อยเฮ้อะไรล่ะ หนึ่งถึงห้าสิบห้า โอ้โห เหนื่อยชะมัดเลย เนื้อหาหน้าหนึ่งเนี่ย ตั้งเยอะเลยอะ ง่วงง่วงง่วง โหพี่นิชาถ้าพี่นิชาง่วงมากๆเลยแบบมากเลยอะ พี่นิชาก็ไปนอนก่อนก็ได้นะพี่ ทำไมพี่ไม่ไปนอนก่อนล่ะ โอ้ทีกาถ้าพี่นอนพี่จะอ่านหนังสือยังไง ก็ไม่ต้องอ่านสิพี่ พี่รู้พี่ก็อยากนอนนะแต่พี่อ่ะพี่จะอ่านหนังสือไม่ได้พอพี่อ่านไม่ได้พี่ก็ไม่มีความรู้สอบก็ตอบตกกันสิน้อง สู้ๆนะพี่ บอกตัวเองก่อนเถอะ แหมอย่าเลย อ้าว ทีกานะเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ เกี่ยวสิแหมตัวเองตั้งใจอ่านก่อนเถอะ A B C D ยังท่องไม่ได้เลย แหมสู้เพื่อนตัวเองไม่ได้เพื่อนเธอนี่น่าจะจำได้หมดแล้วล่ะ โหย โหย ง่วงจังเลยขอนอนก่อนได้ไหมเนี่ย นี่ลูกอุ้ยแม่ลืมไป แม่น่ะต้องไปทำงานก่อนแล้วนะบ๊ายบายเดี๋ยวแม่ออกกลับบ้านก่อนนะพ่อเฝ้าลูกด้วยล่ะ โอเค ทีการีบอ่านเร็ว พี่ก็ด้วยเหอะ โอ้ยอย่าเสียงดังโวยวายคนจะหลับจะนอน อย่าเสียงดังพ่อกำลังจะนอนอยู่ เอา เงียบเงียบพ่อจะนอนคนกำลังจะนอนอยู่เนาะ อ้าวทีกาผิดอะไรอ่ะ ผิดสิ อ้าว มาเอาเอออะไรโอ้ยพ่อไปนอนตรงอื่นดีกว่านอนตรงพื้นห้องน้ำก็ได้ เอา <laughs> นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ถึงมาจะเลยจะคอยลาไปก่อนนะบ๊ายบาย